มาเช็คอินได้ วันนี้ป้าสวยมากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เขียนคิ้วเลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับรมิ ออนทัวร์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่แก่งตะลิอำเภอคลองลานวันนี้นะคะเห็นเขาบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นธรรมชาติสุดๆเลย แล้วก็มีบรรยากาศนะคะ มีวิวทิวทัศน์ภูเขาแล้วก็ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า น้ำตกจะเยอะไหมแม่น้ำจะไหลเยอะไหม ตามมาเลยค่ะ มาถึงแก่งตะลิแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็มีนะคะการบริการที่จอดรถนะคะ จะเห็นด้านหลังเลยนะคะนี่ มีแก่งทุเรียนเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นต้นทุเรียนนั่นเอง
ตรงนี้คือวิวดีอ่ะ คนอันตราย ที่สวยมากเลย ไปอะ คืนใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เล่นน้ำแต่ว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งนะคะ บนโขดหินที่เราสามารถมาเช็คอินได้ แล้วบนโขดหินนี้เราก็สามารถเอาเท้าจุ่มได้ด้วยเย้
เครื่องเลยอ่ะ
สำหรับใครนะคะที่เดินทางมาเที่ยวแก่งตะลินะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะห่างจากตัวเมืองประมาณ 40 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังเว้นระยะห่างอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ แต่ว่าเราสามารถชมวิวได้ถ่ายรูปคู่กับแม่น้ำได้นะคะ ใครที่มาเที่ยวที่แก่งตะลิจะบอกว่าไม่ผิดหวัง เพราะว่าตอนนี้นะคะน้ำเยอะมากๆ แล้วก็น้ำใสจริง ๆ ค่ะเสียดายอ่ะไม่ได้เล่นน้ำ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับรมิ ออนทัวร์ได้นะคะ คลิปหน้ารมิจะพาไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ